สวัสดีครับไอ้น้องครับ พบพ่อคือเอาครับwangkham family ครับมื้อนี้สิมาเฮ็ดอาหาร นะครับ ในวันหยุดนะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ในวันอาทิตย์นะครับ ว่ามื้อนี้นะครับสิมาย่างนะครับ ย่างหมูป่าก้อยนะครับ ใส่บักนาวหอมๆครับ เป็นเมนู ที่อยากกินมานานแล้วนะครับ ลองเบิ่งนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูไปชมครับ โอเคครับ ว่าผมมีวัสดุอุปกรณ์หยังครับ มื้อนี้นะครับวัตถุดิบหยังครับ ครับพี่น้องครับ วัตถุดิบก็มีนี่ครับเนื้อหมูป่าติดมันนะครับ วัตถุดิบมื้อนี้นะครับ ส่วนผักเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็มีน้ำปลานะครับ น้ำปลาร้าปรุงสุกนะครับ เกลือนะครับพริกผงนะครับ ข้าวคั่วนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสนะครับ พี่น้อง พริกสดนะครับพริกสดบักนาวนะครับบักนาวสดหอมๆนะครับ ผักกินกับก็จะมี นี่ครับกะหล่ำนะครับ มีกะหล่ำมีผักกาดขาวนะครับหรือกระแตงกวานะครับ ส่วนผัก เครื่องเทศนะครับ ก็จะมีนี่ครับ ต้นหอมผักชีนะครับต้นหอมผักชีเด้อพี่น้องเด้อ ต้นหอมผักชีใบมะกรูด นะครับ กระเทียมตะไคร้ประมาณนี้ครับผมพี่น้องครับ โอเคครับแค่นี้แหละครับคือเครื่องปรุงหลักนะครับของมื้อนี้นะครับแล้วก็วัตถุดิบครับผม นี่ครับเนื้อหมูป่าครับผม นี่ครับพี่น้องครับเนื้อหมูย่างครับ ย่างเตรียมก้อยครับโอ้โหควันตลบอบอวนเลยครับได้อรรถรสขนาดเลยพี่น้อง ได้อรรถรสของการย่างหมูขนาด <laughs> นี่เด้อครับเด้อเนื้อหมูย่างนะครับ สิเอาสุกสักประมาณ 95% นะครับเด้อน้ำตกครับน้ำตกยังสิแซ่บครับ ครับพี่น้องครับน้ำตกหยาดภาพพี่น้องเอ้ยเป็นตะกินคักครับพี่น้องน้ำตกหยาดภาพเลย ครับเดี๋ยวก็สิเอามาหั่นนะครับหั่นแล้วก็ก้อยใส่มะนาวส้มๆนะครับ เปรี้ยวปากเลยครับพี่น้อง รสชาตินะครับพี่น้องได้หมูมาแล้วครับพี่น้องได้หมูมาแล้วครับต่อไปกับขั้นตอนการปรุงด้วยครับเด้อ ผักพร้อมนะครับผักพร้อมมะนาวพร้อมนะครับเครื่องปรุงพร้อมนะครับ ใส่เลยครับ ใส่น้ำปลาก่อนนะครับใส่เกลือไปแล้วนะครับจะใส่น้ำปลาหลายเลยครับเด้อ เอามันสิแห้งโพดครับ เดี๋ยวก็ใส่ น้ำปลาร้าต้มเล็กน้อยครับ โอเคครับ พริกผงลงพริกผงลงนะครับ ครับพริกผงครับ ผงลงครับ อย่ามันเผ็ดหลายกัน นำไปซะก่อนครับ ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว ข้าวคั่วลงไปขาดบ่ได้ครับพี่น้องคั่วขาดบ่ได้ นี่ครับผม ผงนัวครับผงนัวผงนัวผงนัว ผงนัวใส่น้อยก็แซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่นครับลงไป ครับผม ต่อไปก็บีบมะนาวนะครับมะนาว โอ้น้ำลายครับพี่น้องมะนาวน้ำลายครับน้ำลาย โจโจ้ไปก็มันสีส้มพอเนาะเอาอีกสักหน่อย โอเคครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดหั่นนะครับหั่นซอยแล้วก็พริกสดนะครับ ลงไปหมดเลยครับ นี่เสียดายเสียดายพี่น้อง ลงไปหมดเลยครับ คลุกเข้าครับพี่น้องคลุกเข้ากันคลุกเข้า คลุกเข้าเลย นี่ครับ มันก็จะเป็นเมนูรสชาติอร่อยนะครับ ย่างหมูป่าแล้วมาก้อยนะครับ พี่น้อง ก้อยใส่บักนาวนะครับง่ายๆง่ายๆกินแบบง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ ง่ายๆนะครับหนึ่งเมนูของเรานะครับ คลุกเข้าเดี๋ยวที่ก็ชิมครับพี่น้องชิม ชิมครับชิม พอดีเลยพี่น้อง ไม่ต้องเติมนะครับ พอดีแล้วครับใช่แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวที่ตักใส่จานครับหน้าตาของ ย่างก้อยหมูป่านะครับพร้อมกับผักเคียงนะครับแซ่บๆครับพี่น้อง นี่ครับสุดยอดเลยครับพี่น้องครับสุดยอดเลยครับ มาครับกินเด้อครับเด้อวันนี้เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เลยครับ จากนั้นก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับกด ติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับ กดกระดิ่งให้เด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ wangkham family ครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ